A mission? I got it.
We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
จากในเมเจอร์
วิ่ง ขึ้นเขาหลังเต็นท์แดงก่อนได้ไหมพี่
Keep the following in mind.
อืม
Shoot, loot, then time to scoot.
Course of action mapped out. Contact me for confirmation.
มันมีระวังนะมันมีตีเกิดหน้าเราด้วย
น่าจะมีนะ
เผื่อมีตีเกิดหน้าเราเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมีตีเกิดหน้าเราด้วยระวังด้วย
ได้ยินเหรอ
ใช่ได้ยิน
มีนั่นน่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่ ตีหนึ่งเลย
มันวิ่งไปแล้วเนี่ยพี่
ใช่ใช่
ใช่ใช่วิ่งเข้าแอดมินเอ้ยเมเจอร์เล็กอะ
ใจเย็นนะ
คนมาหน่อยมาหน่อย
Current's flowing.
ตรงนี้ตรงนี้เลย สวย
ตัวหลงตัวหลง
I'm watching.
ลงมานะตัวเพื่อนมัน
safe อยู่ไหนวะ safe อยู่ชั้นล่าง
พี่ขอปืนมานะพี่เอา snipe มา
เอาเลยเอาเลย
เอาไปเลยพี่เล่นเลยพี่เล่นก่อน ใครยิงอ่ะ
ยิงจากในนู้น
มันยิงใช่ไหมไม่ใช่เรานะ
ใช่มันยิง
มัน
อีกตี้นะผมว่า ตรงไหนอะ
ตรงนู้นเห็นละ
Copy that.
ตรงนู้นลงไปแล้ว
มาให้หน่อย
นี่หมด แล้วเหรอ
Watch out for ambushes.
ตรงนี้
Let's go here.
ลงไปแล้ว
ไหนวะ
นี่ไง คานตรงนี้
อันนี้มันแค่ล้มนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่มันคานตรงนี้เห็นมันคานอยู่ เอาไปไหนแล้ววะมันคานตรงเนี้ยตอนแรกอะ
นี่พี่เติมซื้อไอ้นี่เลยเหรอซื้อ skin อะ
ก็เติมแต่ว่าสุ่มครั้งเดียวได้เลย พอเติม ให้มัน
เติม
คานตรงไหนวะ
ผมขอกระเป๋านะพี่กาย
ได้เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
มันคานตรงไหนแล้ววะ
เก็บต่อมา ไม่รู้ตัวเองเห็นนะผมยังไม่เห็นสักตัวเลย
ใครยิงพี่ไม่ได้ยิงเมื่อกี้
ผมยิง มันคานนิดเดียวเองนะแล้วมันก็หายไปเลย
มันแค่ล้มนะ
มันคานตรงไหนวะ เห็นมันจะได้เห็นมันคานอยู่แถวเนี้ย
ให้พี่กายสแกนดิ
การแค่นี้
ไม่ผมยิงมันล้มตรงนี้นะ
นั่นแน่มันคานลงมา
อ่า
มันคานลงมาตรงนี้ตอนแรกได้ยินเสียงมันคานอยู่
คือตอนนี้ผมกลัวในเมเจอร์เล็กมีไง
ไม่ผมยิงมันล้มอะ ไม่ใช่มันคาน
พี่กายสแกนนี้เสร็จแล้วก็หันไปนี่นะ
That's a wrap. Hostiles detected.
มีหมอตัวหนึ่ง
เท่าไหร่
มีตัวหนึ่งหมอ ข้างในเนี่ย
เดี๋ยวว่า
Enemy there.
เซฟอะ
มันคานไปไหนวะ
เนี่ยข้างหน้า
แล้วมันไม่ขึ้นศพว่าตายด้วยนะ
ทำไมไอตัวพี่กายยิงกี้เขารู้เสร็จแล้วพี่
ไม่ใช่มันมีตัวที่ล้มอ่ะล้มที่กายยิงล้มเมื่อกี้
ก็ใช่ไงเขารู้เสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอ
เราเคลียร์นี้ก่อน
ใครมีซ่อมม่วงมั้งขอซ่อมม่วงเลย เดี๋ยวเอาตาหน้ามาคืนให้
มีเกาะเนี่ยมีเกาะ
โอเค
ศพเมื่อกี้อะเล่นได้อยู่
โอเค
38/7
เกาะพี่เนี่ย ครับ
ไหนซ่อมก่อนนะ
ไม่เกาะพี่
ไม่ได้ซ่อมไม่มีซ่อมแต่ว่า
ฟ้า
อ๋อ
มีเกาะ
อ๋อเกาะพี่เองเลย
เดี๋ยวรอสแกนอยู่
ตรงไหนอะ
หมด
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
หมดแล้ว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 
มีหมอตัวเดียว
เฮ้ย มันเก็บได้ตัวหนึ่งด้วยว่ะ เฮ้ย safe ยังไม่เปิดเอาเลยละกัน โอ้โห
เล็บเปิดแล้วออกเลยไหม
กล่องก็เป็น easy เนี่ยมีเกาะพี่แตมจะเล่นเปล่า
มีคนมามีคนมา
Where are you going?
ตายเลยแค่นั้น
กล่องม่วงปะล่ะถ้ากล่องม่วงขอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมีเกาะ
ตี
ม่วง
มาแล้วตีมาแล้วมาดิมาดิ
ไม่คนละตี้นะ ที่พี่ยิงมันล้มไปแล้วนี่
เนี่ยตี ใช่ใช่คนละตีกันยังไม่ไหว ยังไม่ไหว
Trust me, I won't miss a beat.
เดี๋ยวว่า
โดน ไกลๆเลย ไป ไปออกเลย ไปเร็วออกเลยไปออกแล้ว
พี่รู้หมดแล้วใช่ไหม
รู้หมดแล้วไม่มีแล้วออกเร็วเลยไป ออกเลยเดี๋ยวเจอตีโปย
เช็คข้างหน้าด้วยเด้อ
Better check the surroundings first.
โอ้แม่งเปิดไปหมดเลยเว้ย แม่ซีเมนต์วะ
ไม่น่ามีอะไรแล้วซีเมนต์นะ ออกเลย
ซีเมนต์ไม่มี
ออกนี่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 
This way.
The egg's in the basket. Welcome back.
พี่กายวิ่งมานี้ให้ผมหน่อยดิ
อืมได้ พี่ออกมาดิ
ผมอยากเก็บไอเนี่ย ไออีเวนต์อะ
อ๋อ
มัน drop มันโอกาส drop
เราไปเปิดเราไปเปิดดิ
ของดี
ไปเปิดเลย ข้างล่างใช่ไหมล่ะ ข้างล่างใต้ไอ้ซีเมนต์
บอสปืนใหญ่อะเหรอ
อืมอืมใช่ใช่บอกปืนใหญ่
มันได้แล้ววะ
ไปออกเลย
โอเค ออกมาตั้งนานแล้ว
เอาพี่ไม่โลภไง
พี่ไม่โลภอยู่แล้วพี่มันสายชิว นี่ออกเท่าไหร่กัน